ทีมงานสภ.และไตสงขลาครับมาดูผลงานของตำรวจชุดสืบสวนสภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่และก็ชุดปราบปรามการโจรกรรมรถของสภ.หาดใหญ่ที่ร่วมกันติดตามจับกุมโจรลักรถคนนี้นะครับชื่อนันทิพัฒน์อายุ 25 ปีจับได้ที่หลังวัดโคกสมานคุณในเมืองหาดใหญ่พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ที่ลักมาโดยที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องผ่อนไม่ต้องต่อพรบไม่ต้องต่อทะเบียนเท่าที่ใส่มันแล้วก็ไปกันเลยครับ ตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคมถึง 9 พฤษภาคมครับลักรถเครื่องมาแล้ว 3 คันรถถีบอีก 1 คันครับเหลือแต่รถรุนที่ไม่ลักไปและก็เป็นโจรลักรถที่น่าจะอึดที่สุดในประเทศไทยเท่าที่เคยมีมานะครับเพราะว่าบางคันนี่แกเล่นเดินจากบ้านแถวทุ่งรีที่คอหงส์ตั้งแต่ตี 2จนถึงตี 8หัวเช้าครับเกือบ10 โล เพื่อไปหารถครับเดินไปเรื่อยๆไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เดินไปลักรถคันแรกที่แถวแถวสวนหย่อมเสียงตึงในเมืองหาดใหญ่ครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ไปลักรถคันแรกเมื่อวันที่ 3 มีนาคมนะครับออกจากบ้านที่ทุ่งรีตอนตี 2ไปลักรถที่สวนหย่อมเสียงตึงตอน 8 โมงเช้าครับ เดินไปเรื่อยๆเกือบ10 โล ไอ้ที่ถืออยู่น่ะถุงเสื้อผ้าครับเอาไปเปลี่ยนด้วย กล้องวงจรปิด จับได้ตลอดทางเลยครับ นี่เป็นตอนที่ได้รถแล้วนะครับแถวแถวเสียงตึงได้มาแล้วแล้วก็ไปเอา ชุดเอาอะไรที่เอาไปเปลี่ยนครับเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ขับออกไปแม่เกือบซวยครับเกือบโดนชนไม่งั้นกลิ้ง เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับจากเสื้อสีน้ำเงินเป็นเสื้อสีแดง พาหมวกกันน็อกมาเรียบร้อยครับแล้วก็ขับกลับบ้านส่วนนี้ก็เป็นภาพที่ ไปลักรถ ใต้หอพักแห่งหนึ่งนะครับ นี่ชัดๆครับอย่างเท่เลย ไปลักรถอีกคันหนึ่งครับ เดินเหมือนกันครับ แล้วก็ได้ไปทีนี้มาดูไทม์ไลน์รถแต่ละคันนะครับที่ไปลักมาครับเริ่มจากรถยามาฮ่าฟีโน่สีแดงทะเบียน2กไก่จจาน1039สงขลาที่ลักมาจากสวนหย่อมเสียงตึงเพราะว่าเสียบกุญแจเอาไว้แต่ว่าหลังจากที่ ขโมยรถคันแรกมาแล้วนะครับขับได้สักพักรถก็มีปัญหาก็เอาไปจอดทิ้งแล้วก็ตำรวจไปยึดไปครับคันที่2ก็ใช้วิธีเดิมเดินจากบ้านไปเรื่อยๆเกือบ5กิโลแล้วก็ไปเห็นรถยามาฮ่าฟีโน่ทะเบียน1กไก่ดอเด็ก6150ภูเก็ตซึ่งจอดไว้ใต้หอพักแห่งหนึ่งครับและก็ไม่ได้ล็อกคอจึงรุนไปครับแต่ว่ายอมครับคันนี้ยอมยิ่งรุนยิ่งเหนื่อยเพราะว่าทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติดก็เลยจอดทิ้งไว้ทีนี้ก็เปลี่ยนมาลักรถถีบแต่ว่าไม่รู้ใครมาลักถีบไปครับตอนจอดไว้ที่บ้านสวยซ้ำสวยซ้อนสวยสวยครับปล้ำลักมาแต่ว่าไม่รู้ใครลักไปอีกชีวิตหนอชีวิต <laughs> ทีนี้เมื่อไม่มีรถขี่ก็ใช้วิธีเดิมครับเดินหาครับเดินไปลักรถอีกครับ ทีนี้เดินจากบ้านแถวทุ่งรีไปที่ห้างแถวหน้ามอ.ก็ไปพบรถ Honda Wave 125 สีขาวทะเบียนงองูฉอชิงสบฤษี470 สงขลาที่จอดเสียบกุญแจคาไว้ในลานจอดรถนะครับหวานแหววเลยครับทีนี้ขี่บิดรอบบ้านไปเลยครับแต่ว่าชีวิตหนอชีวิตครับไม่รู้ฟ้าลิขิตหรือว่าคิดผิดเองเพราะว่าวันนี้ดันไปถูกตำรวจจับที่หลังวัดโคกสมานคุณตำรวจก็พาไปทำแผนไปชี้จุดที่ลักรถเครื่องมานะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงนันทิพัฒน์ครับ
การที่ว่าก่อเหตุรถคันแรกหน่อยครับ เป็นยังไง ที่เราเอาครั้งแรกนะ
บริการ ว่าเดินหารถที่มีกุญแจเสียบตั้งไว้ กับคนน้อยๆครับที่
ครับ
สองอย่างนี้
รถคันสีแดงที่เอาเราขโมยนั้นเป็นคันแรกของเราที่ขโมยหรือว่ายังไงบ้าง
ใช่ครับใช่คันแรกที่ขโมย
เราวางแผนไหมตอนนั้นเห็นเราออกมาตั้งแต่ตี 2ตอนนั้น
ผมวางแผนแค่เรื่องชุดแต่งกายอะไรเนี่ยครับส่วนเรื่องรถอะไรก็ต้องเดินหาเอา
วาง ก็เราเดินหาตั้งแต่ตี 2จนถึงกี่โมงนะ8 โมงเช้า
น่าจะประมาณนั้นครับ
ประมาณ8 โมงเช้า กว่าจะเจอรถที่จอดเสียบกุญแจทิ้งไว้
ใช่ครับใช่
ก็คือถ้าไม่จอดเสียบกุญแจเราก็จะไม่เอาเลย ก็พฤติกรรมประมาณนี้ก็คือถ้าเกิด คนที่เขาจอดเสียบกุญแจทิ้งไว้ลืมเสียบกุญแจทิ้งไว้ ทางโจรเห็นเขาก็จะขโมยง่ายนะขโมยง่ายกว่ารถครับ
ฝากเตือนด้วยครับฝากเตือนประชาชนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเสียบกุญแจรถนะครับตอนนี้ คนลำบากนะครับบางทีไม่ได้ตั้งใจจะเป็นโจรนะ แล้วก็มาเห็นรถเสียบกุญแจเลยเอาไปโดยไม่มีความตั้งใจ แต่ว่าก็มันก็ไม่ดีนะก็พยายามเตือนทุกคนแล้วกัน ระวังหน่อยครับเรื่องจอดรถจอดลาก็ให้ล็อกกุญแจบ้างแล้วก็กุญแจอย่าลืมเกี่ยวกับเสียบกุญแจนะครับ
แล้วคันที่สองก็คือคันที่สองที่เราเอาที่โลตัส ใช่ไหมเอ้ยเราเอาที่ไหนก่อน
คลองเรียนครับคลองเรียน
ที่กองเรียนที่กองเรียนก็คือเป็นรถที่ไม่ได้ล็อกคอใช่ไหมแต่คือเขาไม่ได้เสียบกุญแจทิ้งไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ล็อกคอเนาะก็อันตรายเหมือนกันนะรถที่ไม่ได้ล็อกคอครับคันที่สามก็คือที่โลตัสมอเนาะก็เป็นรถที่เสียบกุญแจทิ้งไว้
ใช่ครับใช่
นะก็เราก็เข้าไปเอาก็ลักมา โดยง่ายเนาะเราก็ใช้ขับขี่อยู่ใช่ไหมส่วนรถจักรยานที่ขโมยมา ก็ได้หายไป เราจอดทิ้งไว้
ใช่ครับ
แล้วก็หายไป
ได้ยินแล้วนะครับรถที่ตกเป็นเป้าของโจรลักรถคือรถที่เสียบกุญแจคาไว้หรือว่าไม่ล็อกล้อไม่ล็อกคอโดนก่อนเลยครับคือบางทีนี่ของมันก็ลืมกันได้ครับเวลาแคบๆมั่วๆนี่จอดปุ๊บเอาเยกลงปั๊บแล้วไปเลยครับลืมถอดลูกแจ ถ้าโจรไม่เจอไม่ผลือครับแต่ถ้าเจอจบเลยครับยากนะครับกว่าที่ตำรวจจะตามจับได้แต่ละคันนี่เพราะนั้นนี่ถอดกุญแจล็อกรถทุกครั้งที่ขับไปจอดไม่ว่าที่ไหนนะครับปลอดภัยแน่นอน